อากาศทางนี้ก็ อย่างนี้นะคะ เมฆลอยเกลื่อนเลยนะคะ นกกากำลังบินโฉบเฉี่ยว เนี่ยมาแล้วนะครับ มาแล้ว เราจะพามาดูอะไรนี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ ดูทางนี้นะคะ ทิศตะวันออก แล้วกำลังย้อนมาทางทิศตะวันตก เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ ชั้นฟ้า ชั้นดินฟ้าบรรยากาศไม่เหมือนกันนะคะ มองไปข้างบน ตรงก้อนเมฆก็จะเห็นแสงส่องออกมาจาก นั่นคือแสงดวงอาทิตย์นะคะ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเศษๆนะคะ แสงดวงอาทิตย์ ก็ยังยังคงมีอยู่เหนือเมฆหมอกนะคะ แต่ลงมาข้างล่างอีกทีนึงนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศไม่เหมือนกันเลย พร้อมที่จะเทลงมาอย่าง เร่งด่วนเลยนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ดูดิคะ ค่อยๆดูนะคะ แอน แอนขึ้นมา ขึ้นมาด้านบนนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ จะมีแสงทองอยู่ข้างบนนะคะ สวยงามนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ ขอบคุณนะคะที่รับชม